ผีกับคนไหนน่ากลัวกว่ากัน
คนพี่
<laughs> คนยังน่ากลัวกว่าผี
น่ากลัวกว่าผีเยอะ
ผี
และมันไม่มาหลอกเราเลยพี่ว่าให้ไปทำธุรกิจนี้แล้วจะร่ำจะรวย
เอ
อา
อ
ไม่มีครับผีไม่มี
เออ
อา
เต็มที่ก็ขอกินน้ำแดงขอกินเหล้า
การตบทรงตบทรัพย์มันมีจริงๆ
มีจริงครับพี่มดดำ
อา
ผมบอกสื่อรู้น่าจะน่าจะทำตั้งชื่อว่าผีไอคอนนะผมว่าทนายก็ปราบคนดังก็ปราบปราบไม่อยู่เลยสุดท้ายมันว่าจะเป็นทนายคนดังมั้งเตรียมติดคุก
มากกว่า <chuckles> อืม
คนเข้าคุกก็เยอะ
เออ
ผีกับคนไหนน่ากลัวกว่ากัน
คนพี่
<laughs> ทำไมอ่ะผีปลายังปราบได้
โอ้โฮ เล่าตั้งนาน <chuckles> เออ
พี่คนนะเดี๋ยวนี้มันอาศัยสื่อไงพี่
อืม
มันอาศัยสื่อสร้างตนว่ามันเป็น
คนด
คนดี
อีืม
แต่สื่อก็ต้องเอาเพราะว่ามันก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีที่
อา
ดัง
ดัง
อืม
ซึ่งมันขายได้ถามว่าสื่อทุกวันนี้รู้ไหมว่าไอเนี่ยมันชั่วมันเลว
ๆอืม
รู้ครับ
รู้
เหมือนผีก็มีที่มาที่ไป
ครับ
ว่าไปทำอันนู้นทำอันนี้ไว้ก่อน
ใช่
อา
แต่คนเนี่ยมันไปยุ่งกับคดีดังๆแล้วยังไงต่อ
ใช่ ทีนี้พอมันเริ่มมันมี เอฟ ซี มันเริ่มมีอำนาจมันสามารถต่อรองได้
อืม
มันก็สิ่งที่มันมีเนี่ยไปตีกินเขา
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นตบทรงตบทรัพย์เนี่ยเต็มไปหมดที่เราอ่านข่าวกันอยู่เนี่ย
ใช่แต่ผมบอกว่ามันมีคนเดียวตัวเนี้ยใครจะโกรธผมก็แล้วแต่เพราะไม่ใช่พ่อผม
อืม
เออ
อา ยังไง?
ไอ้คนที่มันดีจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมเล่าให้พี่มดดำฟังแล้ว
มันก็มี
มีแต่นี่แน่มีอยู่คนเดียวมันดีจริงคนเนี้ยไม่ต้องไปหาที่ติมันหรอก
มี
อืม
การจอมพลัง
อืม
อันนี้ดีจริงแต่คนอื่นไม่รู้นะจ๊ะ
อืม อา นี่ <chuckles> ออกตัวให้เพื่อนอีกแล้ว
ทุกวันนี้คือ จะออนนี่จริงๆว่าการตบทรงตบทรัพย์มันมีจริงๆ
มีจริงครับพี่มดดำ
อา
ผมบอกสื่อรู้ พี่หนุ่มกรรชัยก็รู้หมด
อ่าอย่าไปไปพาดพิงถึงเขา
อืม
ไม่ได้พลาดพิงรู้
เออ
อา
แต่คนพวกนี้อาศัยช่องทาง
อืม
อืม
ก็คือใช้สื่อ Social นี่แหละ
ให้เป็นประโยชน์แต่ประโยชน์เข้าตัวเอง
อะฮะ ให้แสงกับตัวเอง
อืม
แล้วก็อีกอย่างพี่มดดำดาราเราเนี่ยสำคัญนะรับงานอะไรอย่าต้องระวังนะ
อืม
ถ้าเกิดความโลภก็
เรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวนี้ต้องดู
จบ
ไม่หรอก
ดี
มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ทุกวันที่รับงานเนี่ยเออว่ะเราชอบดูหมอดูไว้ว่าจะมีงานหรือเปล่าทุกวันนี้รับงานนี้จะปลอดภัยไหมดูหมอดูกัน
อืม
ๆใช่
หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องดูหมอหรอกดูรายละเอียด
พี่อย่าไปดูอย่าไปดูมากนะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่เห็นติงลี่เหรอ
อา ไม่เกี่ยวกันนะฮวงจุ้ย
โอ้จริง เดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย
เออ
บ้าเงินหมอดูเอาไปทำไมเขาไม่ดูดวงตัวเองก่อนไปเล่นการพนันวะไปแทงบอลวะ
โอ้พังพังตั้งแต่เดินเข้า
ก็นี่อ่ะพี่
เออ
คาสิโนแล้ว
สรุปแล้ววันนี้คือคนยังน่ากลัวกว่าผี
น่ากลัวกว่าผีเยอะ
ผีแม้มันจะเข้าร่างเข้าสิงร่างแต่มันยังไม่น่ากลัวเท่าคนที่มีชีวิตหายลม
จริง ใช่
ใช
หายใจ่
และมันไม่มาหลอกเราเลยพี่ว่าให้ไปทำธุรกิจนี้แล้วจะร่ำจะรวย
อืม อา
เออ
ไม่มีครับผีไม่มีเ
เออ
อา
ต็มที่ก็ขอกินน้ำแดงขอกินเหล้า
อา เต็มที่แค่นั้นพอ
ใช่ครับพี่
อา ไม่ต้องไปกลัว
เนาะอ๋อมันก็ขอกินหมูเห็ดเป็ดไก่ไป
ใช่
อืม
แต่คนมันเอาเงิน
โอ้ยเอาเงินไม่พอแทงหลังอีกเดีย
อา
จากเพื่อนสนิทสนิทกันพอมีผลประโยชน์ปั๊บแทงหลังอย่างเดียว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ๊ยพูดเหมือนเห็น
นะ
นั่นไง
ภาพนะหมอปลา
พี่จริงผมว่า
<chuckles>
มันมีนะไม่มีจริงใช่ไหม
แล้วมีดมัน
มีเหรอ มีเหรอมี
มันแอบมันแอบไว้ตรงไหนก็ไม่รู้พี่มดดำ
เออเออเออ
อ่าอ่าอ่า
มันแอบไว้ตรงไหนพอถึงเวลาใครล้มปั๊บเพื่อนด้วยกันเนี่ย
อ่า
อืม
อ่าอ่า
แทงกันที่หมาย
แทงเลยแทงเลย
โอ
เพื่อให้ตัว้เองกูเป็นเบอร์หนึ่ง
เออ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อเหรอวงการเขาก็มีการขึ้นเบอร์หนึ่งเหมือน
จะได้ก้าวขึ้นมา
โอ้โหพี่วงการนี่มัน
กัน แล้วเราจะเล่าเรื่องผีอยู่ทำไมทำไมเราไม่เล่าเรื่องคน
เออมันไม่เล่าเมื่อกี้อะ
ถูกต้อง
มันเสียกับหมายสารไงพี่
<laughs>
เราจะเล่าเรื่องผีอยู่ทำไมทำไมเราไม่เล่าเรื่องคน
โอ้
เอาไว้คราวหน้า
แสดงว่ารู้อะไรมาเยอะ
โอ้ยพี่ผมอยู่ตรงนี้มารู้ไม่รู้เยอะพี่
อ่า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 
แล้วเราแล้วเราก็มีพี่ๆน้องๆที่เป็นนักข่าวก็รู้แล้วก็คุยกันว่าคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนั้น
อืม อ่าฮะ
ผมว่าตำรวจอะรู้ดีที่สุดเลย
อืม
ว่าพฤติกรรมของแต่ละคนที่ออกสื่อเนี่ย
อืม
เป็นอย่างไร
แต่วันนี้มันก็โอเคถึงเวลาที่เราก็ดีนะดีไอคอนวันนี้ดีไอคอนจะผิดหรือถูกเราไม่รู้หรอกแต่แน่นอนวันนี้ดีไอคอนแฉคนชาก
อ่า ครับ
โอ้
กวาดล้าง
กระชากหน้ากาก
โอ้โห
กวาดล้างเยอะไป
คนออกมาเยอะ
ต้องขอบคุณ
วัน
มันเหมือน
มันด้วยพี่
นี้ดีไอคอนเอาตรงโอ
กันน่ะ
รันทุก
เคนะ
ใช่
วงการน่ะ
กระชากหน้ากากออกมาหลายวงการเลยนะ
ครับ
อืม
ใครไปยุ่งไอคอนปั๊บเหมือนเฮี้ยนเลยพี่
ผม อืม เป็นเรื่อง
เออ
ใช่
เลย
อย่างนี้เรียกว่าเฮี้ยนไหม
เฮี้ยน
เฮียนะ
บอกเป็นคนเฮี้ยนเลย
แล้ว
ทุกคลิป
แสดงว่ามีการตบทรงตบทรัพย์นี่ยิ่งกว่าแบบว่าผีไอคอนอีกเนาะ
โหยน่ากลัวน่าจะน่าจะทำตั้งชื่อว่าผีไอคอนนะผมว่าปราบยากด้วย
มากกว่า <laughs> อ๋อเป็นเรื่องผีไอคอน
ถูก
ทนายก็ปราบคนดังก็ปราบปราบไม่อยู่เลยสุดท้ายมันว่าจะเป็นทนายคนดังมั้งเตรียมติดคุก
อืม เรียบร้อย
เออก็เข้าไปหลายคนแล้วเนาะ
ใช่พี่
ใช่
ใช่
เออว่ะ
จริง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเล่าเล่ามายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของผีไอคอน
ถูกพี่
อ่าฮะ
เออ
อืม
ก็จริงแต่ไม่แก้มาเล่าเรื่องคนสนุกกว่าเล่าเรื่องผี
ครับอ่า ถูก
จริง
ขอบคุณมากๆครับวันนี้
ขอบคุณที่ปาวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ต้องพี่ต้องขอบคุณไอไอคอนด้วยนะ
อ่า
อ่าต้องขอบคุณ
ขอบคุณไอคอนนะเดี๋ยวผีไอคอนน่ะหมอปลาก็ไม่ปราบ
อ่า อ่า
อ่า
ต้องให้ตำรวจปราบอย่างเดียวครับ
อ๋อผีไอคอนคุณปราบไม่ได้
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเข้าตัวพี่มดดำ
อ่า อ่า
อ๋อต้องให้ตำรวจปราบอย่างเดียว
ปราบไปปราบมาผีไอคอนหมอปลามึงเอาไปเจ็ดล้านเนี่ยมึง
อ่าฮะ
อ่า
นี่
เอาไปยี่สิบล้านเนี่ย
โดนไหม
อ่า
เป็นไงล่ะ
อ่า
เรียบร้อยแต่น้องกันโอเคไหมน้องกัน
โอ้การน่ารักมากเป็นเด็กดีมากรับ
นี่
ไม่ได้ไง
ประกันถ้าคุณเดือดร้อนคุณไม่มีที่พึ่งนะคนที่สามารถพึ่งคุณได้และเขาไม่ทิ้งคุณกันจอมพลัง
นะฮะ
อืม
อันนี้แต่ว่ากันก็เหนื่อย
ทำไมถึงกล้าการันตีคนนู้นคนนี้อ่ะ
เออเพราะอะไร
พี่ผมสัมผัสมา
อ่ะ
ของจริง
พักใหญ่แล้ว
วินาทีนี้เรายังกล้าการันตีใครอีกเหรอวะถามจริงๆเถอะ
ก็เนี่ยคนเดียวคนเดียวเลยตัวเนี้ย
คนอื่น
<laughs>
เออ
ไม่กล้าแล้ว
ใช่
ถามจริงๆตัวเอง
ตัวเองยังกล้าการันตีไหมตัวเอง
ผมบอกเลยว่าผมไม่มีนิสัยแบบไปตีกินแบบเหมือนคนอื่นเขาเ
อืม
โอเค
พราะผมอยู่กับผีกับสางไปตีกินผีได้ไงพี่
เออ
อ่า
ผีไม่มีตังค์ให้ผมแล้วที่บ้านผมต้องเลี้ยงคนปีตั้งสองร้อยสามร้อยชีวิตอ่ะพี่
เออ
โอเคโอเค
ไม่มีตีกิน
อ๋อผีมีตังค์นะ
ผีไม่มีตังค์พี่
อ่า
แต่วันนี้ผีไอคอนนั่นแหละกระชากหน้ากาก
มีตังค์พี่
เรียบร้อย
เออ